และมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งนับตั้งแต่เราเราได้อ่านหนังสือกันมาเนาะสงครามโลกครั้งยิ่งใหญ่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สอง สงครามใหญ่มากเลยที่ทำให้ผู้คนล้มหายตายจากไปมากมายเลยกลายเป็นหนังเป็นละครให้เราได้เห็นกันอยู่หรือสงครามเวียดนามหรือสงครามในเขมรเขมรนี่อย่ามาพูดกับเราอีกเลยนะ เขาจะไม่ไม่เขาจะมี Red Cross ถ้าเราเห็นรถบรรทุกที่มี Red Cross ทหารทั้งสองฝ่ายหรือสามฝ่ายสี่ฝ่ายก็ตามบริเวณนั้นต้องไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ปาระเบิดอ่าและ
อืม ห้ามยิงอ่า
และเมื่อไหร่ก็ตามที่หมอและพยาบาลที่อยู่ในเต็นท์ Red Cross ซึ่งจะเป็นแพทย์และพยาบาลอาสาที่มาจากหลายหลายที่เนี่ยมารวมกันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นคนเจ็บป่วยมาไม่ว่าทหารคนนั้น จะเป็นคนชาติใดมาจากฝ่ายใดก็ตามทีเขารักษาหมด รักษาจนหายแล้วปล่อยออกไปมันจะไปรบกันต่อเรื่องของมึงแต่กูเป็นหมอหมอมีหน้าที่รักษาพยาบาลคนไข้คนเจ็บดังนั้นก็ถือว่า สภาสภาอุณาโลมแดงเนี่ย Red Cross เนี่ยคือสถานสถานสถานที่รักษาพยาบาลเนี่ยถือว่าเป็นกลาง เขาจะไม่มีใครคือเป็นข้อตกลงสุภาพบุรุษท่ามกลางสงครามนะที่เข่นฆ่ากันเนี่ยเป็นข้อตกลงมันเป็นมันเป็นคำสัญญากลางไฟสงคราม แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีการยิงโรงพยาบาล โดยเขมร โดยเขมรคำสั่งของฮุนเซนฮุนมาเน็ต ซึ่งฮุนเซนเนี่ยมันโจรป่าแต่ฮุนมาเน็ตนี่มันนักเรียนเวสต์พอยต์คือถ้ามันอยู่ในสงครามมันเจ็บ ก็จะต้องมี Red Cross ช่วยมัน แต่นี่คือมันยิงโรงพยาบาลยิงโรงเรียนยิงชุมชนเด็กตายคนเฒ่าคนแก่ต้องหลบหนีอพยพเป็นแสนแสนคนทหารเราเสียชีวิตบาดเจ็บหนักบาดเจ็บสาหัส วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินประกาศ เป็นครั้งแรกเลยถ้าคนอื่นคิดว่าได้ยินอะไรเป็นครั้งแรกเลยบอกเราแล้วกันนะแต่สำหรับเราอะเราคิดว่านี่นี่คือการได้ยินเป็นครั้งแรกเพราะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นั้นเป็นโรงพยาบาลใหญ่มาก
อืม ครั้งแรก โรงพยาบาลจังหวัดอืม
อยู่กลางเมืองอุบลราชธานี ใหญ่มากอุปกรณ์ครบครันมากนะคะคือวันนี้เนี่ยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดอุบลราชธานีมีชาวกัมพูชานิยมเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ปกติทางโรงพยาบาลก็จะจัดเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นล่าม แล้วล่ามเนี่ยมาจากไหนคือจ้างนักศึกษากัมพูชาที่เรียนอยู่มราชภัฏอุบลมาเป็นล่าม ล่าสุดวันนี้ผอ.โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ก็ได้มีการบันทึกข้อความแล้วซีซีไปยังทุกหน่วยงานเลยแจ้งยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราว ยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราวคือปิดโรงพยาบาล และปิดให้บริการแก่ชาวกัมพูชา ปิดให้บริการแก่ชาวกัมพูชานับตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปหลังจากมีการประชุมเมื่อ สามสิบ กรกฎาคม แล้วเป็นบันทึกข้อความ ซี ซี ไปยังหัวหน้ากลุ่มงานหัวหน้างานหัวหน้าศูนย์หัวหน้าหอผู้ป่วย โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เนี่ยตรวจรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมถึงชาวกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยความไม่สงบแนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศจึงมีการประชุมมติที่ประชุมคณะกรรมการคลินิกพิเศษนอกเวลาราชการจึงมีมติ หนึ่ง ยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราวของล่าม และจิตอาสา ภาษาต่างประเทศทุกภาษา
อืม
ยกเลิกล่ามกัมพูชา และจิตอาสาทุกภาษา ปิดให้บริการ เอส เอ็ม ซี พรีเมียมชั่วคราว ยกเลิกการรับยาแทน งดรับเคสใหม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยชาวกัมพูชา ผู้ป่วยชาวกัมพูชาที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนหน้านี้แล้วให้จำกัดพื้นที่ชัดเจน คืออย่าให้มันไปไหน
อ่า
มีผล สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะ
อันเนี้ยเหตุผลสำคัญเนี่ยนะก็คือเรื่องความมั่นคงเพราะว่า
ใช่เขาเขียนในนั้นเลยอื่
เอ อ
ม
คือบางทีอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าคนที่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะเหตุ
เราไม่รู้มันเป็นไส้ศึกหรือเปล่าสายลับหรือเปล่าเขาถึงให้จำกัดไงอ่า
อ่าใช่ เพราะ จำกัดพื้นที่ไงเดี๋ยวไปถ้าไปเดินห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นแล้วเผลอปุ๊บ
ถ่ายรูปแล้วมาบอกนี่นี่ลงมาลงมาเออ
ออกไปข้างนอกถ่ายรูป คือวันนี้เราไว้ใจใครไม่ได้แล้ว
ยกกระทั่งอีผู้ที่มันอยู่ในทำเนียบด้วย
เออ นะคือบางคนโลกสวยว่า ทำไมอ่ะ
เราไม่รักษาเขาเหรอเขาเจ็บป่วยเนี่ย
เออหมอต้องไม่รักไม่เลือกปฏิบัติคือ
เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปบ้านแกเลยไป
เออคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่เคยเลือกปฏิบัติ
ไม่เคย
แต่ว่าคุณยิงโรงพยาบาลน่ะใช่ไหม
เออ
เออแล้วแต่ทีเนี้ย หมอเองเนี่ยหนึ่งเนี่ยเรื่องความมั่นคงด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสายลับแฝงตัวมาในรูปของคนไข้ไหม
จริง
สายลับแฝงตัวมาในรูปของอาสาสมัครหรือเปล่า
จริง
มาชี้จุดมาถ่ายภาพบอกพิกัดที่ตั้งฐานหน่วยทางทหารอะไรของเรา
พ่อมึงตายของแบงเอามือออกไปเออ
เออ เอาออกไปเลยนะ
อ่า
ในขณะที่แมนดาของเบ้งผมลืม <laughs> ในขณะที่
สายลับ
กัมพูชาเองเนี่ยคือถ้ามันยิงแต่หน่วยทางทหารเขานั่นก็เรื่องหนึ่งนะนี่มันยิงชุมชนนะยิงโรงเรียนยิงปั๊มน้ำมัน ยิงโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารบกับคนที่มันไม่เคารพกติกาเราก็ต้องระมัดระวังขั้นสูงสุดคือคนกัมพูชาถ้าไม่ได้มารักษาที่โรงพยาบาลที่อุบลเนี่ยเขาก็คงดิ้นรนหาโรงพยาบาลที่บ้านเขาได้แหละใช่ไหม
อืม ไม่ได้เดี๋ยวจะดูมาลีพูดเดี๋ยวดูมาลี
<laughs> ไอ้มาลีรับไปมาลีพาไป
เดี๋ยวดู เฮ้ยมาลีผัวหล่อนะ
เหรอ
ฉันเข้าไปดู ติ๊กต็อก มาลีผัวยังหล่อเลย
เออ แรงผมมาลีชอบของแปลกเหรอ
อีผัวมาลีตะกองก่อนเลยเว้ยแขนสั้นแค่นี้เว้ย
<laughs> เออ เออ
เมียแม่งคว้างขนาดนี้ไม่ได้บูลลี่นะเว้ยตะกองก่อนเมียเมียนี่โหเดินปับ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 
<laughs> เออ ชอบหรือว่าถูกบังคับ ถูกมาลีบังคับเปล่า
เข้าใจว่าเป็นรถถังหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
มองผิดว่าไม่รู้นะเนี่ยมาดูนะ
เออเออนี่แหละ